สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาเรียนรู้วิธีการ scrape ข้อมูลจาก Website โดยการใช้ NodeJS ร่วมกับ Cheerio นั่นเองนะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำการ scraping ข้อมูลจาก Website เว็บนี้นะครับ และเราเนี่ยจะเอาข้อมูลมาแสดงผลเป็นในรูปแบบของ เอ พี ไอ นั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคทุกคนอันดับแรกนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาทำการติดตั้งตัว NodeJS นะครับให้ดาวน์โหลดนะฮะแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยเปิด Terminal ขึ้นมานะครับโอเคนะครับจากนั้นเนี่ยผมจะ ซี ดี นะฮะเข้าไปที่ Desktop นะครับแล้วก็ผมจะสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า my scraper นะครับ แล้วก็จะ ซี ดี เข้าไปที่โฟลเดอร์ตัวนี้นะฮะจากนั้นผมก็จะเปิดขึ้นมาด้วย วี เอส Code นะครับโอเคนะครับก็กด yes I trust the authors นะครับ จากนั้นมาที่ view นะครับแล้วก็เปิด terminal ขึ้นมานะฮะโอเคในส่วนของ terminal นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการติดตั้งตัว package dot json file นะครับก็ใช้คำสั่งนะฮะ npm init นะครับ dash y นะฮะ โอเคครับหลังจากติดตั้งตัว package dot json file เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเนี่ยเราจะมาทำการติดตั้งตัว express กันนะครับก็ใช้คำสั่งนะครับ npm i นะครับ express โอเคครับผมหลังจากที่ติดตั้งตัว express เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาทำการสร้างไฟล์นะครับ index dot js กันนะฮะซึ่งในไฟล์นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีการเขียนโค้ดนะครับเพื่อทำการ run server ของเรานั่นเองนะฮะอ่าผมก็จะสร้างตัวแปรชื่อว่า express นะครับ แล้วก็ require นะฮะ express จากนั้นนะครับเราจะสร้างตัวแปร app มาเรียกใช้ express นะครับ แล้วก็ผมจะสร้างตัวแปร port มาเก็บ port อ่าเป็น แปดศูนย์แปดศูนย์ นะครับจากนั้นฮะเราก็จะดึงแอปมาแล้วฮะแล้วก็ใช้ method use นะครับก็คือเราจะให้ express ของเราเนี่ยมัน ใช้ข้อมูลเป็นแบบ JSON นั่นเองนะครับ สุดท้ายก็คือเราจะมีการใช้ app dot listen นะครับก็ตรงนี้ครับเราจะมีการให้แอปของเราเนี่ยมัน listen ที่ port นะครับก็คือดึงตัวแปร port มา port แปดศูนย์แปดศูนย์ นั่นเองนะครับแล้วก็ผมจะ return นะครับ ตามด้วย console log นะครับก็คือผมจะเขียนว่าใช้ template literal นะครับตรงนี้ ก็คือเป็น backtick นะฮะจะเขียนว่า server started at นะครับแล้วก็ใช้ template literal นะครับ ตามด้วย port นั่นเองนะครับ โอเคตามนี้นะครับทุกคนกด save นะครับจากนั้นมาที่ terminal นะฮะเราก็จะใช้คำสั่ง node ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ index dot js นะฮะ โอเคนะครับตรงนี้เนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่า server เนี่ยมัน start ที่ port แปดศูนย์แปดศูนย์ เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวให้ทุกคนมาที่เบราว์เซอร์นะฮะจากนั้นเนี่ยเราก็มาอาลองเข้ามาที่ localhost นะฮะแปดศูนย์แปดศูนย์ ตามนี้ครับกด enter ไป อ่า ตรงนี้ครับทุกคนจะเห็นอะไรฮะ ทุกคนจะเห็นว่าในส่วนของหน้าเบราว์เซอร์เนี่ยมันจะขึ้นว่า cannot get เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เขียนนะครับให้มันแสดงผลอะไรนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนนะครับกลับมาที่ วี เอส Code นะครับ เราจะมาทำการติดตั้งนะครับ ในส่วนของ Cheerio ก็คือจะเป็น Node Framework นะครับที่เราสามารถใช้ในการ scrape web data โดยการใช้ NodeJS ได้นั่นเองนะครับ ในการติดตั้งมันก็เดี๋ยวให้ทุกคนนะฮะมาทำการกดบวกตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็เราจะใช้คำสั่ง npm i นะครับ Cheerio นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือจะเป็น Axios นะครับ Axios เนี่ยเราจะใช้ในการ fetch เอช ที เอ็ม แอล code นั่นเองนะครับ ก็จะใช้คำสั่ง npm i นะครับ axios กด enter ไปนะครับ โอเคครับ หลังจากติดตั้งตัว package สอง ตัวนี้เสร็จนะครับ ก็คือ Cheerio กับ Axios เนี่ย เราก็จะมาเริ่มทำการ scraping Website กันนะครับ ก็กลับมาที่โค้ดตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมีการใช้นะครับ app use นะครับ แล้วก็ slash นะครับ ก็คือหน้าแรกนะครับ ซึ่งพอเราเข้ามาที่หน้าแรกเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปลงอ่าเป็น async function นะครับ รับ request แล้วก็ response มา แล้วก็ return นะครับ ข้างในนี้เนี่ยเราจะมีการใช้ try แล้วก็ catch นะฮะ อ่ะก็เขียนไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดมี error อะไรผมก็จะให้มัน error message นะครับ จากนั้นข้างใน try เนี่ยนะครับ ผมก็จะมีการสร้างตัวแปรขึ้นมา ชื่อว่า data นะครับ ซึ่งในส่วนของ data เนี่ย เราก็จะมีการใช้ await นะครับ แล้วก็เรียกใช้ axios get นะครับ เราจะมีการยิง request หรือว่า fetch อ่าในส่วนของตัวนี้ครับ เดี๋ยวไป copy ตัวนี้มานะครับ ทุกคนก็สามารถพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะฮะ ก็คือ https colon slash slash webscraper io slash test sites slash e-commerce slash all in one นะครับ ตามนี้นะฮะ โอเค จากนั้นเนี่ย เราก็จะต้องมีการเช็คด้วยครับว่า if นะครับ ถ้าเกิด data status นะครับ ก็คือมันไม่เท่ากับ สองร้อย หรือว่ามันเกิดอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ ผมก็จะให้มัน return ตามด้วย res status ก็จะ return ในส่วนของ data status นะครับ แล้วก็ send นะครับ เราจะให้มันส่ง message กลับมาว่า invalid U R L นะครับ โอเคนะฮะ จากนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ผมก็จะสร้างตัวแปรชื่อว่า เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็ใช้ await นะครับ เราก็จะดึง data มาแล้วก็เข้าไปที่ data นั่นเองนะครับ ต่อจาก เอช ที เอ็ม แอล ตัวนี้นะครับ ผมก็จะสร้างตัวแปรอ่า dollar sign มานะครับ เราเนี่ยจะมีการเรียกใช้นะครับในส่วนของ Cheerio อ่ะ ตรงนี้ผมลืมไป เราเนี่ยยังไม่ได้เรียกใช้มาเลยใช่ไหมนะครับ ก็มาด้านบนก่อนนะครับ เราจะ include มาเข้ามานะครับ ก็คือจะเป็น axios นะครับ require axios นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น Cheerio นะครับ require Cheerio นะครับ อ่า เดี๋ยวด้านบนลบทิ้งไปนะครับ โอเค ตามนี้ครับทุกคน ก็มาด้านล่างนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีการเรียกใช้ Cheerio นะครับ แล้วก็เรียกใช้ method load เราก็จะส่งตัวแปร เอช ที เอ็ม แอล ที่มีข้อมูลเนี่ยเข้าไปให้กับ Cheerio นะครับ แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปร s นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมีการ return นะฮะ ผมจะ return อะไรก็คือจะเป็น response status ส่ง status สองร้อย นะครับ ถ้าเกิดว่ามันโอเคใช่ไหมนะครับ แล้วผมก็จะ send นะครับ ส่งข้อความ message กลับมาว่า everything is okay นะครับ โอเค ตามนี้นะครับทุกคน กด save ไปนะฮะ จากนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวกลับมาที่ Node นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยมาปิดเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ก็คือกด Control บวกกับ C นะครับ แล้วก็ลองใช้ Node ตามด้วย index dot js ใหม่นะครับ โอเค ตรงนี้อ่ามี error ตรงไหนเอ่ย อ๋อ เป็นตรงนี้นะครับ อ่า ผมเขียนผิดนะนะครับ อ่ะ กด save ใหม่แล้วลองมา run ใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ทำการ scrape นั่นเองนะครับ ในส่วนที่เราเนี่ยจะ scrape ก็คืออะไร เดี๋ยวเรามาที่ browser นะครับ ผมเนี่ยจะมีการ scrape นะครับ ก็คือเอาสินค้ามานะครับ ในการที่เราจะ scrape เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเข้าถึงในส่วนของอ่า element ตัวไหน ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาคลิกขวานะครับ แล้วก็ inspect นะครับ อ่า ซึ่งตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของ DOM ตรงเนี้ยนะครับ ที่เราเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ เอาข้อมูลมาได้นั่นเองนะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะเข้าถึงในส่วนของ wrapper ก่อน เพราะว่า wrapper เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ อ่า ห่อหุ้มนะครับ element ทุกตัวใน Website ของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้ามาที่ อ่า ในส่วนของ container test site อ่า นี่ครับ ทุกคนจะเห็นว่าพอผมเนี่ยมา hover นะครับ ในส่วนของ อ่า ตัว container test site เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ใช่ไหมนะครับ จากนั้นข้างใน container test site เนี่ยผมก็จะเข้ามาที่ role นะครับ อ่า เข้ามาที่ role ก็จะเป็นตัวนี้เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมมาเลือกมาด้านขวาแล้วกันนะครับ ก็มาที่ role จะเป็นตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเข้ามาใน role มันก็จะมีอะไร มันจะมีในส่วนของ core เอ็ม ดี เก้า อ่ะ ที่ผมจะเข้าถึงนะครับ ไอ core เอ็ม ดี เก้า เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลพวกนี้นะครับ แล้วข้างใน core เอ็ม ดี เก้า เนี่ยมันก็จะมีอะไรครับ ในส่วนของ role อีก อ่ะ ผมเนี่ยต้องการเอาสินค้าใช่ไหม ผมก็จะเข้ามาที่ role ตัวนี้ จากนั้น role ตัวนี้เราลองคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีพวก class พวกนี้อีกนะครับ core เอส เอ็ม สี่ อะไรพวกนี้นะครับ อ่า นี่นะฮะ พอเราคลิกเข้ามาอีกนะครับ มันก็จะมีพวก อ่า class thumbnail นะครับ เข้ามาอีกก็จะเป็นพวกรูปภาพแล้วก็ข้อมูล caption ratings อะไรต่างๆ ตามนี้นั่นเองนะครับ โอเค ก็คือเราเนี่ยได้ทำการสังเกตการณ์นะครับว่า ข้อมูลตรงไหนเราจะเข้าถึงใช่ไหมฮะ ทีนี้พอเรารู้แล้ว เราก็สามารถที่จะเขียนโค้ดได้นะครับ โอเค ก็มาดูกันนะ ตรงนี้ก็กลับมาที่ วี เอส Code นะฮะ ก็ต่อจากตรงนี้เลยนะครับ อ่า ต่อจากตัวแปรตัวนี้นะครับ ผมก็จะมีการสร้างตัวแปรชื่อว่า result ขึ้นมานะครับ ไอตัวแปร result เนี่ย เราจะมีการใช้ตัว array dot from นะครับ อ่า ซึ่ง array dot from ตัวนี้นะครับ เราเนี่ยจะมีการส่งข้อมูลเข้าไปนะครับ อ่า ตรงนี้ครับ ถ้าทุกคนไม่รู้ว่ามันคืออะไร เห็นไหม เราสามารถอ่านรายละเอียดตามนี้ได้ครับ ก็คือไอตัว from เนี่ยจะเป็นการ iterable นะครับ ที่มันเหมือนกับ array คล้ายกับ array นะครับ an iterable object to convert to an array ก็คือเราเนี่ยจะมีการ loop ในส่วนของ object นะครับ ก็คือเราเนี่ยจะมีการเอา object มา แล้วก็ทำการ convert มันไปเป็น array นั่นเองนะครับ เนี่ยก็ตามนี้ creates an array from an iterable object ก็คือทำการสร้าง array จาก object ที่มันสามารถที่จะทำซ้ำหรือว่า loop ได้นั่นเองนะครับ โอเค ข้างในนี้ครับ เราจะทำอะไรกับมัน ก็คือตรงเนี้ยเรามีการเรียกใช้ Cheerio ใช่ไหมครับ แล้วก็รับข้อมูลในส่วนของหน้าเว็บเราก็คือ เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยมาใช่ไหมครับ เพราะว่าเรามีการ fetch มาตรงนี้เป็นหน้าเว็บทั้งหมดใช่ไหม เก็บไว้ใน Data นะครับ จากนั้นเราก็เข้าถึงข้อมูลมันเก็บไว้ในตัวแปร เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ส่ง เอช ที เอ็ม แอล มาให้กับ Cheerio ตามนี้ใช่ไหมครับ เก็บไว้ในตัวแปรนี้ คือลักษณะของมันเนี่ยจะคล้ายๆกับ jQuery เห็นไหมนะครับ ที่ผมสร้างตัวแปร dollar sign ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้ใช้แบบนี้ครับ ก็คือถ้าใครเคยใช้ jQuery เนี่ยจะเข้าใจนะ แต่ว่าถ้าใครไม่เคยใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือเราสามารถใช้ dollar sign นะครับ เป็นฟังก์ชันแบบนี้นะครับ ตามด้วยนะครับ object ที่เราต้องการเข้าถึงนะครับ เมื่อกี้ที่ผมให้ทุกคนดูเนี่ยก็คืออะไร ผมเนี่ยมีการเข้าถึงในส่วนของ wrapper ก่อนใช่ไหมนะครับ เราก็จะมีการใช้ div แล้วก็ brackets นะฮะ จากนั้น div ตัวนี้นะครับ ตัวแรกที่เราจะเข้าถึงก็คือจะเป็น class อะไรฮะ wrapper นั่นเองนะครับ ก็ถ้ามาดูที่หน้าเว็บเนี่ย มันจะเป็นตัวตัวนี้ใช่ไหมฮะ อ่า ตัวนี้ จากนั้นพอเราเข้าถึง wrapper ตัวนี้ ผมจะเข้าถึงอะไรต่อ ก็คือจะเป็นในส่วนของอ่า container test site ใช่ไหมฮะ เราก็จะใช้เครื่องหมายมากกว่านะครับ ในการชี้ว่าเราจะเข้าถึงตัวไหนต่อนะฮะ ตรงนี้ก็จะเข้าถึง div นะฮะ class นะครับ เท่ากับอ่า container test dash site อ่า ตามนี้นะครับทุกคน จากนั้นเนี่ยผมจะเข้าถึงตัวไหนก็คือจะเป็นในส่วนของ div class row ตามนี้ใช่ไหมครับ ก็คือเข้าถึงตัวนี้ ต่อจาก row ก็คือจะเป็นอะไรครับ col เอ็ม ดี เก้า ใช่ไหมอ่ะ ก็เข้าต่อนะครับ div class col เอ็ม ดี เก้า อ่ะ นี่นะครับ ต่อจาก col เอ็ม ดี เก้า คือตัวอะไร ก็มาดู ก็คือจะเป็น row ตัวนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ จะเป็นในส่วนของตัวแถวสินค้าแหละนะครับ ก็จะเข้าถึงตัวนี้ต่อ Div class row โอเคนะฮะ ก็ตรงนี้ดูดีนะครับทุกคน ผมจะไปช้าๆนะครับ ต่อจาก row ตรงนี้ครับ จะเป็นตัวอะไรต่อมาดู ก็คือจะเป็นอ่าในส่วนของ col เอส เอ็ม สี่ col แอล จี สี่ col เอ็ม ดี สี่ อะไรพวกนี้ใช่ไหมนะครับ ถ้าทุกคนขี้เกียจเขียนเนี่ย ก็ copy มาเลยก็ได้นะครับ copy ในส่วนของ class ตัวนี้มาเลย อ่ะผมก็จะเข้าถึงนะครับ div อ่าวาง class ตรงนี้ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ สุดท้ายเลยก็คือผมจะเข้าถึงในส่วนของ thumbnail ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า thumbnail ตรงนี้นะฮะ เราก็จะ div class thumbnail โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยเราเข้าถึงเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับทุกคน ซึ่งไอตัวนี้มันเป็น object ที่เราสามารถ loop ได้ใช่ไหมก็คือ iterable object ดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ตัว method map อ่าต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นการ loop นั่นเองนะครับ map ก็จะมีการรับอ่า parameter มา หนึ่ง ตัวใช่ไหมครับ ก็เอาเป็น element แล้วกัน จากนั้นผมก็จะมีการ return นะครับ แล้วก็เราจะ return นะครับ วงเล็บปีกกาตามนี้นะฮะ เช็คดีๆนะครับ กด enter ไปนะฮะ จากนั้นนะครับข้างในนี้เนี่ยเราก็จะมีการสร้าง property มาทำการเก็บค่านะครับ ตัวแรกก็คือผมจะมีการเก็บค่ารูปภาพนะครับตรงนี้ผมก็จะสร้าง property ชื่อว่า image ยู อาร์ แอล นะครับ เราก็จะใช้ ยู อาร์ แอล นี้ครับ https colon slash slash web scraper io นะครับ แล้วผมก็จะ concatenate นะครับกับเข้าถึง element นะครับ แล้วก็ผมจะทำการใช้ method find ก็คือจะเป็นการหา element นั่นเองนะครับ element ในที่นี้ที่ผมจะหาก็คืออะไร จะเป็น tag img ตัวนี้นะครับ นี่รูปภาพตัวนี้ ผมก็จะ find แล้วก็ใส่นะครับ tag img มา จากนั้นเนี่ยพอเราหา image รูปภาพเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ผมจะต้องเข้าไปที่ src มาด้วย ก็คือจะเป็นในส่วนของรูปภาพตรงนี้เห็นไหมนะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับ ใช้ในส่วนของอ่าตรงนี้จะเป็น method หรือว่าฟังก์ชันที่ชื่อว่า attr ย่อมาจาก attribute นั่นเองนะครับ เราก็จะเข้าไปที่ src นะครับอ่าจากนั้นต่อจาก src ผมจะทำอะไรต่อก็คือผมจะต้องมีการตัด space นะครับ หรือว่าช่องว่างโดยการใช้ method trim นั่นเองนะครับอ่าอันนี้คือจะเป็นตัวแรกที่เราเนี่ยหารูปภาพนั่นเองนะครับ มาเก็บไว้ใน property ตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปคืออะไรนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น title นะครับ title ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราจะเข้าถึง element นะครับ เพราะว่า element ตัวนี้มาจากไหนก็ตรงนี้เลยที่เราเนี่ยมีการรับเข้ามานะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับใช้ method find ตรงนี้ title ก็มาดูว่าเราจะเข้าถึงตัวไหน ผมเนี่ยจะมีการเข้าถึง caption เห็นไหมมันจะมี title ตรงนี้อยู่ ก็คลิกนะครับเข้ามาดูในส่วนของ caption นะครับ เอช สี่ นะครับ จะมีพวก tag A พวกนี้ด้วยใช่ไหมนะครับ อ่ะก็ตามนี้นะนะครับ เราก็มาที่ วี เอส Code นะฮะ เราก็จะหานะครับ div ที่มี class เป็น caption แล้วก็เข้าถึง เอช สี่ นะครับ แล้วก็เข้าถึง tag a นะฮะ จากนั้นนะครับผมก็จะมีการใช้ method attr นะครับ แล้วก็เราเนี่ยจะเข้าถึง title มันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ใช้ในส่วนของ method trim ในการตัด space หรือว่าช่องว่างนะครับ ก็ตามนี้ครับ ลองมาดูนะครับ เมื่อกี้เรามีการเข้าถึง caption แล้วก็ เอช โฟร์ ตัวนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นก็ tag a แล้วก็เข้าถึง title ตรงนี้มันนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ตัวต่อไปคือจะเป็นราคานะครับ ราคานะครับก็ผมจะดึงนะครับ element มา จากนั้นก็จะไฟล์นะครับ ก็มาดูกันในส่วนของราคาเนี่ย เราจะเข้าถึงตรงไหนนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ใช่ไหมเหมือนเดิมเลยนะครับ จะเป็น caption แล้วก็ เอช โฟร์ นะครับ เข้าถึง class pull right price ตัวนี้นะฮะตามนี้ครับ ก็ find div class caption เข้าถึง เอช โฟร์ class pull right price โอเค แค่นี้ครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นข้อความใช่ไหม เดี๋ยวผมจะต้องมีการใช้ตัวนี้ด้วยครับ ใช้ text นะฮะ จากนั้นก็จะใช้ trim นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของ description นะครับ เราก็จะเข้าถึง element เลยนะฮะ ไฟล์นะครับ อ่ะก็มาดูกันนะครับ ในส่วนของ description เนี่ย มันก็จะอยู่ในอ่า caption ใช่ไหมครับ caption description ตามนี้นะครับ สองตัว อ่ะก็มาเข้าถึงนะครับ div class caption เข้าถึง tag p นะครับ ที่มี class เป็น description โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นข้อความใช่ไหมครับ เราก็จะใช้เป็น method text แล้วก็ trim อ่าต่อไปนะครับทุกคนก็คือจะเป็นในส่วนของ review count ใช่ไหมจะเป็นตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าจะมี หนึ่ง review สิบสาม review อะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสร้างนะครับอ่าเป็น property ชื่อว่า review count นะฮะ เราเนี่ยจะมีการแปลงเป็นตัวเลขครับ โดยการใช้อ่าฟังก์ชันที่ชื่อว่า parseInt นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราจะเข้าถึง element นะฮะ แล้วก็ใช้ method find นะครับ ตรงนี้ก็มาดูว่าเราจะเข้าถึงตรงไหนนะครับ เราจะเข้าถึงในส่วนของ ratings นะฮะ อ่า แล้วก็ข้างใน ratings มันจะมีในส่วนของ tag p pull right นะครับ ก็คือ review ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็มาเข้าถึงกันนะครับ find นะครับ div class ratings แล้วก็เข้าถึง tag p ที่มี class pull right โอเคนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ มันเป็นข้อความเป็น text ก็จะใช้ method text แล้วก็ตามด้วย trim จากนั้นเนี่ยผมจะมีการใช้ตัวนี้ด้วยครับ ก็คือจะเป็น method split นะครับ เราจะ split ให้มันเป็น space นะครับ เป็นช่องว่างแบบนี้นะฮะ แล้วก็ผมเนี่ยจะใช้ method slice นะครับ เราจะ slice ตั้งแต่ index อ่าศูนย์นะครับ แล้วก็ลบหนึ่งก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดนะครับ เริ่มต้นของ index แล้วก็จุดจบของ index นะฮะ โอเคครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการ join มันนะครับ แล้วก็อ่าจริงๆ เดี๋ยว ผมจะต้องตัดตรงนี้นะ อ่าเอามาวางต่อจากตรงนี้นะครับ โอเค อ่ะตามนี้นะครับทุกคน หลังจาก join เนี่ยนะครับ ผมก็จะมีการเช็คด้วยว่าอ่าถ้าเกิดมันไม่มี rating นะครับ เราก็จะให้มันอ่าค่าเริ่มต้นเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับทุกคนก็คือจะเป็นในส่วนของอ่าตัว star rating นะครับ อ่าก็สร้าง property ชื่อว่า rating นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับใช้ parseInt เราก็จะเข้าถึง element นะฮะ แล้วก็ใช้ method find นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเข้าถึงอะไรก็คือจะเป็นตัว star พวกนี้นะฮะ ก็มาดูเราจะเข้าถึงตัว tag p ตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็คือ ratings ก่อนแล้วก็มาที่ tag p เข้าถึงในส่วนของ data rating ตามนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็ find นะครับ div class ratings เข้าถึง tag p ที่มี data rating โอเค จากนั้นผมก็จะเข้าถึงตัว attribute มันนะครับ attr data rating แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเราจะใช้ trim ตัด space นะครับ จากนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่มี rating เนี่ย เราก็จะให้มันเซตเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ โอเค ก็แค่นี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ ทุกคนก็คือถ้าเกิดว่าข้อมูลเนี่ยมันไม่มีตามนี้ใช่ไหม เราจะเซตให้มันเป็น array เปล่านั่นเองนะครับ ก็จะใช้หรือนะครับ แล้วก็เป็น array เปล่า อ่ะ ก็แค่นี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย อ่า ในส่วนของการ return เนี่ยนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราอ่า return มาเป็นอะไรครับ send มาเป็น message everything is okay ใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาทดสอบก่อนนะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยมาที่ terminal ตัวที่สองนะ ที่เราอ่าบวกเพิ่มมานะครับ ก็ลองใช้ curl นะครับ แล้วก็ยิง request นะครับอ่าไปที่ ยู อาร์ แอล ตัวนี้ของเรานะครับ แล้วก็กด enter ดู อ่า ตอนแรกเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันโอเคใช่ไหมนะครับ ไอข้อความที่เซิร์ฟเวอร์ส่งมาให้เราเนี่ย มันก็จะขึ้นตามนี้ใช่ไหมครับ everything is okay แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าผมต้องการที่จะดูผลลัพธ์ตามนี้ที่เรามีการ scraping มานะครับ อ่า ก็คือดึงข้อมูลมาเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนข้อความ message ตรงนี้นะฮะ เป็น result นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นผลลัพธ์ทั้งหมดเลยที่เราเนี่ยมีการ scrape มาแล้วก็เก็บไว้ในตัวแปร result นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยมาที่ terminal ตัวแรกนะครับ แล้วผมเนี่ยจะทำการปิดเซิร์ฟนะครับ ก็คือกด control C จากนั้นก็ run server ใหม่นะครับ node index dot js enter ไป อ่า ทีนี้ก็มาที่ terminal ตัวที่สองนะครับ เหมือนเดิมครับ เราจะยิง curl ไปนะครับ แล้วกด enter ดู อ่า ตรงนี้เหมือนจะน่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวผมขอลองเช็คโค้ดดูก่อนนะครับ มันบอกว่า attribute selector didn't terminate โอเค เดี๋ยวมาลองดูโค้ดก่อนนะครับ อ๋อ โอเคครับทุกคน ผมเจอแล้ว <laughs> อันนี้เป็นความอ่าสะเพร่าของผมเองนะครับ ก็คือผมลืมปิดนะฮะ อ่า ตัว Double quote ตรงนี้นะครับ อ่า นี่ครับ ก็ให้สังเกตไว้เลยนะครับ เวลาที่เราเขียนโปรแกรมแล้วมันไม่เกิดผลลัพธ์ขึ้นหรือว่ามันผิดพลาดเนี่ย ก็เป็นสาเหตุมาจากการที่เราเขียนผิดนี่แหละนะครับ อ่ะก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับ ตามนี้แหละนะครับ ทีนี้ก็ลองมาเปิดปิดเซิร์ฟใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่เขียนผิดเนี่ยก็ไม่น่าจะเจอปัญหาเหมือนผมนะ แต่ว่าถ้าใครเจอปัญหาเหมือนผมก็ต้องเช็คดีๆนะครับ ก็ปิดเซิร์ฟนะครับ เปิดเซิร์ฟใหม่ โอเค จากนั้นก็ลองมายิง request ไปนะครับ ใช้ curl หรือว่า curl นะครับ enter ไป อ่า โอเคนะครับ ตามนี้ ซึ่งก็จะเห็นว่าได้แล้ว เห็นไหมนะครับ ข้อมูลที่ได้นะ เดี๋ยวลองมายิงใน terminal ดูซินะครับ ก็ curl ตามด้วย http colon slash slash localhost แปดศูนย์แปดศูนย์ อ่ะ นี่ครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าก็จะได้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับ หรือมาที่เบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ มาที่ตัวนี้ refresh หนึ่งครั้ง อ่ะ นี่ครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่ามันยังไม่สวยเนี่ยนะครับ ก็ให้ทุกคน copy มา แล้วก็ไปที่ Website นี้ครับ ก็คือจะเป็น JSON formatter นะครับ มาที่ตัวนี้ก็ได้นะครับ json formatter dot org นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยวางนะครับ ในส่วนของ JSON ลงไปนะนะครับ แล้วก็ทำการใช้ format แล้วก็ slash beautify ตรงนี้ฮะ อ่า นี่ครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูลที่เราได้มาเห็นไหมนะครับ จะมี result ข้างใน result ก็จะมี array นะครับ ข้างใน array ตัวนี้ก็จะมีอะไรครับ เป็นรูปภาพใช่ไหม title price description review count แล้วก็ rating ตามนี้นั่นเองนะครับ โอเค ทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับที่กำลังอยากจะเรียนรู้เรื่องของการ scraping Website นั่นเองนะครับ ก็นี่ครับจะเป็นวิธีที่เราเนี่ยสามารถใช้ NodeJS ร่วมกับ Cheerio นะครับในการดึงข้อมูลจาก Website มา แล้วก็เอามาแสดงผลในรูปแบบของ เอ พี ไอ ได้นั่นเองนะครับ หากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่อง patiphan phengpao นะครับตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผมแล้วเจอกันครับ